ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
ท่านผู้ชมครับมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการ ถ้าเรานึกถึงการทรงงานหนักของพระองค์ตลอด 70 ปี ก็ตกประมาณปีละ 66 โครงการ หรือคิดเฉลี่ยแล้วสัปดาห์หนึ่งจะเกิดโครงการขึ้น 9 โครงการครับ นั่นเป็นภาพที่เราเห็นเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน ตั้งแต่ผมเด็กๆ ผมเห็นพระเจ้าอยู่หัวทรงงาน พร้อมกับแผนที่ พร้อมกับกล้องถ่ายรูป พร้อมกับวิทยุสื่อสาร พระองค์ทรงเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งกลายเป็นที่นาเขียวชอุ่ม เปลี่ยนภูเขาหัวโล้นกลายเป็นป่า พระองค์ทรงงานหนักเพื่อใครทำไม เราจะตามรอยพระราชากันต่อครับ
มีการพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวว่าสิ่งที่อยู่กับพระองค์ท่านเสมอเวลาพระองค์ท่านไปไหนก็ตามคือกล้องถ่ายรูปกับแผนที่ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
คือแผนที่เนี่ยท่านทรงพระปรีชาสามารถมากเราเรียกแผนที่1:50,000มาตราส่วน
ครับ
เป็นแผนที่ทางอากาศที่ อเมริกันเขาทำไว้ทั่วโลกเลย
ครับ ครับ
2 เซน1เท่ากับ1 กิโลเมตร
ครับ
ตารางสี่เหลี่ยม2 เซนคือ1 ตารางกิโลเมตร
1 ตารางกิโลเมตร
เพราะฉะนั้น
คือมันเล็กมาก
ถ้าจะไปมันจะบอกระดับ
ครับ
ความสูงความต่ำ
ครับ ครับ
ถ้าจะเอา หมู่บ้านนี้ แผ่นมันก็ใหญ่
ครับ
ก็ได้หมู่บ้านหนึ่ง
ฮะ
นี้ท่านเสด็จเนี่ยมันหลายแห่ง
อืม
มันต้องแผนที่ต้องการแผนที่มาต่อกันเยอะไอ้แผนที่นี้มันละเอียดขนาดหมู่บ้าน
เพราะฉะนั้นมันต้องหลายพับ
และบอก ความ
ซับซ้อน
ที่ท่านพับเนี่ย ถ้าคลี่ออกมาเนี่ยเกือบเต็มห้อง
เต็มพื้นห้องอย่างเงี้ยนะถ้าเอามากางออกมานะฮะ
ฮะ กลาง นี่มันใครเปิดไม่ได้
ใช่ใช่พับผิดหาที่
ถ้าจะดูที่แห่งหนึ่งคนเปิดไม่เป็นเนี่ยต้องกลางทั้ง
เออใช่
ถือเป็น10 คนน่ะ แต่ท่านมีวิธีพับ คลองน้ำจืด
อืม
ท่านเปิดพับเจอคลองน้ำจืดเลย
ไม่ต้องกางทั้งโต๊ะ
ไม่ต้องกลาง
ทั้งห้อง ท่านกางในพับหาเจอว่าอยู่
เพราะท่าน มีแท็บมีเครื่องทำเครื่องหมายไว้ว่าตรงไหน
อ๋อ
พิกัดเท่าไหร่
ครับ
ท่านเคยสอนชลประทาน วิธีพับ
แผน
ไม่มีใครพับได้ แล้วก็ไม่มีใคร กางแผนที่ของท่านได้หรอกและไม่มีใครจะไม่เห็นว่าใครถือแทนนะ
อ๋อเพราะถือแทนก็ดูไม่ได้อย่างท่าน
เปิดไม่ถูก
เปิดไม่ทุก
เปิดก็ไม่เจอจุดนั้น
ฮะอ๋อฮะ
ท่านทรงพระปรีชาสามารถมากในแผนที่
ฮะมีที่ทุรกันดารที่แบบต้องหมายถึงว่าไม่แค่เสด็จพระราชดำเนินด้วยการเดินมีต้องปีนต้องมุดต้องอะไรอย่างนี้ไหมครับ
สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จด้วยที่เขาอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์
ครับ
พวกเราก็ไปรอเฝ้า เฮลิคอปเตอร์มาถึง สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จลงมาองค์พระองค์เดียว
ครับ
เอ๊ะพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ลง
อืมยังทรงอยู่ยังอยู่ในเฮลิคอปเตอร์
เครื่องบินฮอยังบินอยู่ลำหนึ่ง ฮอพระที่นั่ง
ฮะ
สมเด็จพระนางเจ้าก็เสด็จขึ้นไปอำเภอ
ครับ
ไปเยี่ยมราษฎร พวกเราก็บอกเราที่เคยตามเสด็จ บอกท่านต้องไปเห็นอะไรน่าสนใจแน่เลย
เออ
เดี๋ยวท่านต้องไปที่นั่นแน่สักครู่หนึ่งท่านเสด็จลงมา ท่านก็ตรงมาที่พวกเรา บอก ฉันบินดูลำพะยังฉันมองเห็นหน้าผาอยู่อันหนึ่ง
โอ้โห
ลึกประมาณ 10-15 เมตรเนี่ย เราสามารถไปทำประตูกั้นเก็บน้ำไว้ได้ 4-5 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยไม่ต้องซื้อที่ดิน
นี่ทรงเห็นจากบนเฮลิคอปเตอร์แล้ว
บนเฮลิคอปเตอร์
ประเมินได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
ครับ
คือถ้าเราคิดภาพพระองค์ท่านภาษาชาวบ้านทรงนั่งเฮลิคอปเตอร์มาจะมาลงตรงนี้
ฮะ
แต่ระหว่างทางท่านมองไปที่พื้นที่แล้ว คิดให้เลยว่าจะต้องทำอะไรให้มันดีกว่าเดิม
เห็นลำพะยังแห้งขอด
ครับ
แล้วลึกเป็นหน้าผา
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะไปดู
โอ้โห
ท่านก็ชี้
อันนี้ไม่อยู่ในหมายไม่อยู่ในหมายกำหนดการ
ไม่หมาย ท่านก็ชี้มันที่
ฮะ
ตรงนี้นะ
อ่า
ท่านทรงทราบว่าไปยังไง
โอ้โห
ไอ้เราก็ เลิกหลัก มีใครรู้พื้นที่นี้บ้างไหม เอาปลัดอำเภอ ซึ่งไม่ใช่เป็นคนกาฬสินธุ์แต่ไม่ใช่คนพื้นที่
ฮะ
ขึ้นรถนำแล้วพระเจ้าอยู่หัวท่านจะขับตามคันที่สอง
ครับใจไม่ดีในแง่ไหนครับ
ในแง่ที่ว่าไปไม่ถูก
อ๋อ กลัวหลง
กลัวหลงเพราะว่า
กลัวพาพระองค์ท่านไปถึงตรงนั้นไม่ได้
ดูจากแผนที่1:50,000เนี่ย
มันเล็กนิดเดียว
มันถนนมีเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
มีเส้นจะเฉียดไปหน้าผา
ฮะ
แล้วจากตรงนี้ไปเนี่ยไปไงก็ไม่รู้
ครับ
ตอนนั้นมืดละ รถขบวนต้องเปิดไฟ ไปเจอชาวบ้านสองคน
ครับ
ยืนอยู่ ปลัดอำเภอก็ส่งภาษา
ครับ
ถามทาง คนนำทางบอกซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาลงท้องนา
เออ
ผมมองไปข้างหน้าเนี่ย มันเป็นตะปุ่มตะป่ำรถกระเด็นกระดอนแกว่งไปแกว่งมา
เออ อ่า ฮะ
แล้วพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงขับรถเองอะ ขับตามมา
เออ
สักครู่หนึ่งก็ไปถึงทางตัน
ครับ
ทางตันผมก็รู้ว่าหลงทางแล้ว
ครับ
ไม่เห็นมีน้ำลำพะยังเลยท่านก็เสด็จลงมาจากรถ
ครับ
ท่านก็บอก อธิบดี จะพาฉันไปดิสโก้ที่ไหน
ดิสโก้
ดิสโก้ตอนนั้นสมัยนั้นดิสโก้กำลังฮิต
ฮะ ครับ
นี่ รถนำนะเลี้ยวผิด ออกจากบ้านกุดตองแก่นต้องเลี้ยวขวา รถนำเลี้ยวซ้ายฉันเลยต้องตามมา
อ๋อ โอ้โห
ไปได้ไหม
อืม
ชาวบ้านบอกไปได้ แต่ว่าต้องเดิน
อืม
ถ้าเสด็จเดินไปในท้องนา กลางคืนมืด ปุ่มตะป่ำโอ้โหเดินน่ากลัวเท้าแพลงจัง
และเป็นที่ที่ยังไม่มีใครเข้าไปถึงด้วยไม่มีหน่วยล่วงหน้าใดๆ
ไม่มี แล้ว สดสดเลย
สดๆเลย
ใกล้ถึงแล้วแต่ว่าต้องผ่านที่ชาวบ้าน ก็มีรั้วลวดหนามกันไม่ให้วัวควายของคนอื่นไปลง
ครับ
ต้องผ่าน สวนนี้ไป
ครับ
ทหารก็จะตัด ลวด ท่านห้ามไว้บอกอย่าไปตัดลวดเขา
อ๋อถ้าตัดจะได้เดินง่าย
ให้ท่านเสด็จ
เสด็จง่ายๆก็ตัดลวดลวดหนามออกเลยฮะ
สะดวกไง ท่านบอกอย่าไปตัดลวดเขา ทหารก็ ใช้วิธีดึงไง
ใช้ถ่างเอา
ทางเอาโทษ ใช้เท้าเหยียบข้างหนึ่งแล้วมือทาง
มือดึงข้างหนึ่ง
ท่านก็คงมุดรั้วเข้าไป
อ๋อ
ตอนท่านมุดรั้วผมยืนมอง ผมยืนนึกในใจ จะมีพระเจ้าแผ่นดินหรือประมุขของประเทศไหนในโลกนะ ที่ดันด้น ตรากตรำ ลำบากขนาดนี้ถึงขั้นมุดรั้ว เพื่อไปหาน้ำให้ราษฎร
อืม
ที่ยากไร้ของท่านให้อยู่ดีกินดีขึ้น
อืม
ยิ่งกว่านั้นเนี่ย พอท่าน พวกเราผ่านไปท่านหันมาที่ผมบอก ทิพดี อย่าลืมซ่อมรั้วเขาด้วย
ที่เราไปทาง
ที่เราไปถามมันก็เสีย
<laughs> ฮะ
ท่านยังทรงนึกถึง ราษฎรตัวเล็ก ว่าเป็นภาระเขาต้องไปซ่อมรั้วเอง
ฮะ
เราไปซ่อมให้เขา
ฮะ
แม้ผมนึก ว่าเป็นบุญของคนไทยทั้งประเทศ
ฮะ
ที่มีพระเจ้าแผ่นดิน องค์นี้
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
สรุปแล้วก็ไปเจอ
ครับ
ก็เจอที่เป็นหน้าผา เอาแผนที่มากาง แล้วก็เอาไฟฉายส่องแผนที่
ครับ
ท่านบอกว่าเนี่ยลำพะยังเนี่ย ให้ชลประทานไปสร้างอ่าง ตรงนี้เก็บน้ำได้ราวๆ 3-4 ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วทำเป็นท่อมาส่งมาช่วยชาวบ้านแถวนี้ท่านทรง วางโครงการจากแผนที่ด้วย
พระอัจฉริยภาพ
ในพระราชหฤทัยเลย
ในหัวหมดเลย ฮะ
ท่านวางโครงการ ใน ริมบนถนนลูกลัง บ้านกุดตอแก่น ด้วยไฟฉายเนี่ย
ฮะ
และทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านรับสั่ง
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ลำพยังเก็บน้ำได้ 3-4 ล้านห้วยไผ่ทำอุโมงค์เสร็จแล้ว
ฮะ
ชาวบ้านอยู่ดีกินดี ฉันมาช่วยเขา เพื่อให้เขาช่วยตัวเองได้
อืม
อันนี้ผมก็ จำกล้องอยู่ในหัวเนี่ย
ครับครับ
ถ้าราษฎรอยู่ดีกินดีขึ้น ท่านก็จะทรงพระสำราญ
ครับ
นะนึก เสียใจอยู่เหมือนกันว่า เยาวชนรุ่นหลังเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ทราบ ว่า ท่านทรงตรากตรำพระวรกายหนักหนาสาหัสขนาดไหน เพื่อช่วยราษฎร
ครับ